เอวหวานสุดๆ โบว์ เมลดา หลิงหลิงคอง และออมกรณ์นภัสรวมตัวกันแซ่บแบบคูณสามทำเวทีฮอตไฟลุก แซ่บไม่ไหวแล้วล่ะค่ะสำหรับสามนางเอกสาวสุดฮอตอย่างโบว์ เมลดา หลิงหลิงคอง และออมกรณ์นภัสที่ได้จับมือกันขึ้นเวทีคอนเสิร์ต บี ซี Music Fest สองพันยี่สิบห้า ร้องเล่นเต้นกันแบบสุดเหวี่ยง เจอช็อตควงเอวหวานเข้าไป เล่นเอาแฟนๆด้านล่างเวทีใจละลายกันหมด
เอวยี่สิบหกสามสิบห้า หน้าผากโนนู
โดยเฉพาะสาวโบว์ เมลดาที่ก็จะเต็มมาให้แฟนๆทุกโชว์กับ สองวันสองลุคเปรี้ยวแซ่บหวานแบบไม่ซ้ำหุ่นจึงน่ามองมีเสน่ห์อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นลุคชุดเดรสสีแดง ลุคนี้เปรี้ยวเซ็กซี่แบบสุดๆ ส่วนอีกลุคมาแนวหวานๆแต่มีลุคเล่นเป็นดอกไม้ทัดหูสวยสะกดใจอย่างมากทีเดียว เรื่องโชว์ว่าเจ๋งแล้ว แต่ช่วงทักทายแฟนๆนั้นก็เรียกได้ว่าเอาฮาแบบสุดๆ แถมยังอวดช็อตเด็ดเต้นท่าทุบสะโพกตามไวรัลเพลงใหม่ของลิซ่าด้วย งานนี้กรี๊ดกันลั่นเวทีเลยล่ะค่ะ
ขอกินน้ำแป๊บนึงนะคะ อ่ะโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
บอกเลยว่าลุคนี้ของสาวโบว์ เมลดาสวยมาก จนแทบละสายตาไม่ได้ แถมงานนี้หวานใจ อย่างหนุ่มอเล็กธีรเดชยังมาให้กำลังใจถึงขอบเวที อวดแฟนไม่เท่าไหร่ อวดความหวานต่อหน้าทุกคนเข้าไป ทำเอาหลายคนนั้นอิจฉากันสุดๆ
แค่แบบนี้เธอต้องรักฉันได้แล้ว นะคะพี่เล็ก ยังไม่มีใครแนะนำให้เป็น
ทางด้านของคู่จิ้นสุดฮอตอย่างหลิงหลิงคอง และออมกรณ์นภัสก็ไม่น้อยหน้าเลยล่ะค่ะ ก็ได้รับเสียงกรี๊ดจากแฟนๆกันสนั่น อวดลวดลายการเต้นสะบัดแบบไม่แพ้ใคร สาวอ้อมมาด้วยลุคเปรี้ยวซ่าดูโตขึ้นเยอะเป็นสาวแซ่บในขณะที่สาวหลิงหลิงมาด้วยลุคเท่ๆสไตล์สาวมั่นที่เห็นแล้วใจต้องละลาย นอกจากนี้ทั้งคู่ก็ยังได้โชว์เพลงมันเสิร์ฟความฟินให้แฟนๆกันไปแบบจัดเต็มด้วยเพลง Baby T อีกด้วย แล้วแบบนี้ใครจะต้านไหวมาแซ่บแบบแพ็คคู่จนทำเอาโซเชียลสะเทือนแฟนๆแห่แชร์คลิปกันหนักมาก นอกจากนี้ก็ยังมีศิลปินและนักแสดงจากช่องสามอีกหลายคนที่มาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นสาวแต้วณฐพร เก๋ไก่สไลเดอร์ อแมนดาออฟดัม บอกเลยว่าสวยไม่มีใครยอมใคร ใครที่ไปชมงานนี้คือคุ้มสุดๆ